ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ครับวันนี้เรามาเก็บความรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการไล่หรือเก็บลักษณะของทรงในกึ่งของยูนิเซ็กหรือเป็นแนวของเสย นะครับ หรือเป็นลักษณะฟาร่านะครับไกลๆความหมายก็คือ1เราแสงกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้านะครับ ด้านหน้าให้อยู่ลักษณะของจมูกนะครับ ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ที่เราโค้งมนหรือลักษณะของการไล่เก็บลักษณะกึ่งของตัวยูนะครับ ปีกซ้ายนะครับ ปีกขวานะครับทำลักษณะอย่างเดียวกัน ส่วนเสร็จแล้วเรามาดึง หรือการไล่หรือเก็บลักษณะของทรง ความหมายก็คือด้านหน้าที่เราตัดในกึ่งลักษณะของคางเสร็จแล้วเราก็ดึงโค้งมนมาเข้าตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะกรอบปลายชายแนวปีกซ้าย ปีกขวาทำลักษณะอย่างเดียวกัน เสร็จแล้วนะครับโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวที่เราไล่หรือโค้งหรือลักษณะของโหนกหลัง อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสนำมาแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ หรือพัฒนาได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน <coughs> กดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานคัดงานตัดหรือการไล่ลักษณะกึ่งของยูนิเซ็กหรือเป็นลักษณะฟาร่าออสเน้นลักษณะของการไล่ลักษณะของความเป็นชั้น ก็คือการ run ชั้น หรือการวาง step หรือ run ทีละ section ปลายลายชายแนวหรือเกาะ <coughs> หรือลักษณะของทรงที่เราดึงเข้าหากึ่งกลางของศีรษะ หรือเป็นตัว center ปีกซ้ายปีกขวาเราทำลักษณะอย่างเดียวกัน หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็ก <coughs> เข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว 4 ช่องทางนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กได้นะครับ TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ศึกษาเรียนรู้นะครับ หรือพัฒนาได้ในช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ทุกๆวันออสงานข่าวสารแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีออสนำพาเทคนิคการทำงานมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมิน <coughs> หรือแท็กนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ศึกษาเรียนรู้หรือพัฒนาได้ทางช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,800 กว่า EP ความหมายก็คือ 1,800 กว่าตอนหรือ 1,900 ตอน ไปศึกษาไปเรียนรู้ในวิชาท่านอาจจะชอบผมหญิง ชอบผมชายงานกล้าผมตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในสายเคมี ที่อ๊อดไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสอ๊อดจบจากจินหลุย <coughs> ดีฟอสนะครับเดสปารีสอเล็กซองนะครับเดสปารีสตลอดจนถึงลอรีอัลเดสปารีสอ๊อดเอาเทคนิคการทำงานในสายงานของงาน change color หรืองานทำสีมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ศึกษาเรียนรู้นะครับได้ฟรีทางช่อง YouTube แล้วอ๊อดยังมีน้องใหม่มาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content represent กันได้ทางช่องเรียวเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ